ทางขึ้นนะครับ ผาชมดาว ลานกางเต็นท์ผาพ่อเมืองนะครับ แล้วก็ผาหำหดครับ เข้าไปอีก เก้ากิโลนะครับ เก๋งรถมอไซค์เข้าไปได้นะครับ หาที่จอดรถครับ ชมบรรยากาศนะครับ ตอนนี้เวลา สี่โมงนะครับ สี่โมงเย็น เดินทางออกจากอุทยานแห่งชาติ น้ำตกตาดโตนนะครับ มาถึงที่ อุทยานแห่งชาติ ไทรทองนะครับ ใช้เวลาประมาณ สองชั่วโมงครับ มาถึงที่นี่ลานกลางเต็นท์ ผาพ่อเมืองนะครับ ส้มตำแคมปิ้งครับ ลานกางเต็นท์ ผาพ่อเมืองนะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิว หน้าผากันนะครับ ทางเจ้าหน้าที่แจ้งมาว่าจะมี จะมีกิจกรรมครับ เต้นรอบกองไฟ แล้วก็ มีดูดาวนะครับ ตอนทุ่ม ถึงสองทุ่ม ตอนเช้าก็จะมี กิจกรรมดูนกนะครับ โอ้วิวสวยมากเลยครับ ลานกลางเต็นท์นะครับ ก็จะอยู่ข้างบน สำหรับค่ากางเต็นท์นะครับ ที่นี่มีเจ้าหน้าที่ เดินมาเก็บนะครับ ที่เต็นท์เลย เพราะผมเดินขึ้นไปจะจ่ายค่าบริการ เจ้าหน้าที่บอกว่า จะจะเดินเก็บเองนะครับ น่าจะเป็นเพราะ ช่วงนี้คนเยอะครับ ก็เลยต้อง เก็บเอง เดี๋ยวพาเดินดูบรรยากาศรอบๆครับ ถึงเต็นท์เราแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ยังพอมีพื้นที่ว่างอยู่นะครับ เดี๋ยวจะพาเดินไปดูวิวพระอาทิตย์ตกนะครับ เราจะไปดูผาหำหดกันครับ ผาหำหด ศูนย์จุดสองสาม ข้างบนก็มีลานกางเต็นท์ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิวพระอาทิตย์ตกที่ผาหำหดครับ ตอนนี้เวลาหกโมงพอดีนะครับ หกโมงตอนนี้นะครับผาหำหดแนะนำให้มาก่อนหกโมงนะครับ เพราะตอนนี้มืดแล้ว มืดแต่วิวดีครับบรรยากาศยามค่ำคืนครับ
แดนที่เหนือที่ไกลแสนไกล สุดขอบฟ้าที่ไกลแสนไกลล่องลอยไป ลองได้ลองช่วยกัน
กลางคืนนะครับก็จะมี กิจกรรม ชมดาวครับอยู่ตรงกลางลานเลยนะครับ แต่กล้องจะถ่ายไม่ค่อยเห็นนะครับเพราะว่า อ่าเขาเจ้าหน้าที่แจ้งให้ปิดไฟเต็นท์นะครับ ก็จะมี เลเซอร์ครับชี้ ชี้เป็นลำแสงครับให้ให้เราดู หมูทอด แบบเร่งด่วน เมนูเย็นนี้นะครับเราจะทำ ยำมาม่ากันครับ ยำ ใส่หมูยอ เสร็จแล้วนะครับยำมาม่า สำหรับค่ำคืนนี้ บรรยากาศตอนเช้าครับตอนนี้เวลาหกโมงครึ่งครับ ไม่มีหมอกนะครับ ลม เย็นๆครับ ตอนเช้านะครับก็จะมี กิจกรรมนะครับ ส่องนกครับ ให้นักท่องเที่ยวมาลงทะเบียนครับ ส่องนกนี่ไม่แน่ใจว่ามีเฉพาะช่วง เทศกาลหรือเปล่านะครับ ที่ สิบเก้าองศาครับ ก็จะจอดรถ เนี่ยนะครับข้างข้างลานเลย แล้วก็ขนของเข้าไปกลางข้างใน ที่นี่น้ำจะสี อ่าน้ำตาลน้ำตาลหน่อยนะครับ ตรงข้ามลานกลางเต็นท์ก็จะเป็นห้องน้ำครับ ที่นี่เขาจะใช้ไฟ ไฟเนี่ยครับโซลาร์เซลล์เนี่ย ทั้งหมดเลยนะครับ กลางคืนเนี่ยถ้า มาเข้าห้องน้ำนะครับ จะไม่มีไฟแล้วนะครับเพราะ ไฟโซลาร์เซลล์ ดับไป วันไหนมีแดดก็ก็จะอยู่นานหน่อยครับ ทางอุทยานนะครับก็จะมีร้านอาหารตามสั่งครับ มีขายพวกขนมมาม่าครับ กาแฟ มีน้ำแข็งบริการครับที่นี่ครับ เดี๋ยวผมจะพาไปเดินดูผาหำหดนะครับ เมื่อวานนี้เราก็ไปดูมาแล้ว ตอนหกโมงนะครับ หกโมงเย็น มันมืดไปครับ นี่แผนที่ครับ นี่เราอยู่ลานกางเต็นท์ตรงนี้ครับ ผาพ่อเมือง ผาหำหด ไปกันเลยครับ ตรงจุดนี้จะเป็นผาพ่อเมืองนะครับ จุดชมวิวผาพ่อเมือง ถ้าเราขึ้นไปอีกก็จะเป็นผาหำหดครับ ตอนเช้านี้ก็มีนักท่องเที่ยวขึ้นมาถ่ายรูปกันนะครับ ไปดูกันเลยครับ เดี๋ยวพาเดินดูบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับ ทางเดินก็จะเป็นหินแบบนี้นะครับ พระอาทิตย์ขึ้นฝั่งทางนี้นะครับ ขึ้นทางนี้แล้วก็ตกฝั่งโน้นครับ สวยครับสวย มันจะเป็น หินยื่นออกมานะครับ จุดนี้จะเป็น นักท่องเที่ยวจะชอบมายืนถ่ายรูปนะครับ ถ้ามาตอนวิวพระอาทิตย์ตกนะครับ จะสวยมากครับ นี่ต่อไป จาก ป้ายที่บอกทางมานะ เขาบอกว่า จะเป็นทุ่งบัวสวรรค์สาม เดี๋ยวผมจะพาไปดูครับ ผมก็เคยมา ครั้งแรกนะครับตรงนี้ ที่นี่นะครับ ยังไม่ได้ศึกษาข้อมูลเท่าไหร่ครับ เดี๋ยวไปดูพร้อมๆกันเลยนะครับ ว่า บรรยากาศมันจะเป็นยังไงครับ แต่ดูวิวตอนนี้ครับ สวยมากครับ แต่ถ้าเราถ้าเราขึ้นมาบนหน้าผาที่นี่นะครับ สัญญาณมือถือนะครับ จะใช้งานได้ครับ ใช้ ห้าจี ได้ครับที่นี่ เพราะว่าข้างล่างจะเป็น เป็นหมู่บ้านครับ จะสุดทางแล้วนะครับ ยังไม่มีป้ายเลยนะครับว่า คือทุ่งบัวสวรรค์ หรือว่า มัน ไม่มีหน้านี้ ไปเดินไปจนสุดทางเลยนะครับ ไม่รู้ว่าต้นอะไรนะครับ ดอกเหลืองๆ วนมาแล้วก็มาเจอสามแยกครับ สามแยกนี้ก็ไม่รู้ว่าจะไปไหนนะครับ ป้ายก็ไม่มีครับ เดี๋ยวเราจะกลับทางเดิมครับ ผาหำหด ห้าสิบเมตรนะครับ แล้วก็ เป็นลานจอดรถ สามร้อยเมตร จุดกางเต็นท์ สามร้อยสามสิบเมตร มันจะเป็นเป็นป่าครับ มีแต่ป่า มันไม่มีอะไรครับ ดูมีแต่ป่าครับ ทางขึ้นไปดูผาหด กับทางนี้ครับ มันอยู่อยู่ อยู่ข้างกัน แต่ถ้าใครจะมาชม ทุ่งบัวสวรรค์นะครับ ก็ มันจะเป็นช่วงหน้าฝนนะครับ ก็เข้ามาดูได้ครับ ลานกลางเต็นท์นะครับ ถ้าเลี้ยวซ้ายไป จะมี น้ำตกไทรทองนะครับ แล้วก็ ต้นไม้พันปี เดี๋ยวเราไป ดูกันนะครับ เราจะไปชมน้ำตกไทรทองกันนะครับ แล้วก็ต้นไม้พันปี ต้นไม้พันปี ต้นกระบาก โอ้ใหญ่จริงครับ ต่อไปเราจะไปชม น้ำตกไทรทองนะครับ ทางขึ้น น่าจะขึ้นทางเดิมครับ น้ำตกไทรทอง น้ำตกไทรทอง ถ้าช่วงน้ำ น้ำเยอะๆนะครับ คงจะสวย น้ำน่าจะ มาเต็มเนี่ยครับ ตอนนี้น้ำแห้งหมดแล้ว วิวก็พอได้อยู่นะครับ สวยอยู่ ไม่มีคนเลยนะครับ มันจะมีทางขึ้นไปดู ข้างบนนะครับ ตอนนี้ผมมาคนเดียวนะครับ ไม่มีใครมาเลย เขาลงกันหมดแล้วครับ เดี๋ยวเราจะไปดูข้างบนกันครับ ดูวิวรอบๆครับ ลานหินกว้าง